Beagle เป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีต้นกำเนิดจากอังกฤษ มีประวัติยาวนานหลายร้อยปี โดยเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขที่เก่าแก่ที่สุดที่ใช้ในการล่าสัตว์เล็ก เช่น กระต่ายและนก สุนัขพันธุ์นี้มีชื่อเสียงในด้านประสาทสัมผัสที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการดมกลิ่นที่สามารถติดตามร่องรอยของสัตว์ได้อย่างแม่นยำ ทำให้ Beagle กลายเป็นสุนัขล่าสัตว์ที่ได้รับความนิยมมากในอดีต ประวัติความเป็นมาของสุนัข Beagle Beagle มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ยุคโรมัน ซึ่งในช่วงนั้นมีการเลี้ยงสุนัขเพื่อล่าสัตว์ขนาดเล็กโดยเฉพาะ คาดว่าสุนัขที่คล้ายกับ Beagle ในปัจจุบันถูกนำเข้ามาในอังกฤษโดยพ่อค้าหรือทหารชาวโรมันในสมัยนั้น และเมื่อเวลาผ่านไป พวกมันได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีขนาดเล็กลงและเหมาะกับการล่าสัตว์ในป่าหรือทุ่งโล่งที่มีความหนาแน่น ชื่อ Beagle ในภาษาเซลติก ซึ่งแปลว่า เล็ก สื่อถึงขนาดของสุนัขพันธุ์นี้ ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ สิบหก Beagle ได้กลายเป็นสุนัขที่นิยมใช้ในการล่าสัตว์ของชนชั้นสูงในอังกฤษ โดยมักจะใช้ในการล่าสัตว์เล็ก เช่น กระต่าย ซึ่งสุนัขพันธุ์นี้สามารถติดตามกลิ่นได้ดีในระยะไกล ลักษณะทางกายภาพของสุนัข Beagle Beagle เป็นสุนัขขนาดเล็กถึงขนาดกลาง มีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสี่สิบเอ็ด เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด กิโลกรัม ลักษณะภายนอกของ Beagle ประกอบด้วยหูยาวที่ตกลงมาทั้งงอสองข้าง ซึ่งช่วยให้พวกมันสามารถดักจับกลิ่นได้ดีขึ้น ดวงตาของ Beagle มีสีเข้ม และมีลักษณะกลมโตมองดูแล้วให้ความรู้สึกเป็นมิตรและอ่อนโยน ขนของ Beagle มีลักษณะสั้น เรียบ และหนาแน่น สีขนของพวกมันมีหลายแบบ แต่ที่พบมากที่สุดคือสีน้ำตาลขาว หรือสีน้ำตาลดำขาว ลำตัวของ Beagle มีความแข็งแรงและกระทัดรัด ทำให้พวกมันมีความคล่องตัว และสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ลักษณะนิสัยและพฤติกรรมของสุนัข Beagle Beagle เป็นสุนัขที่มีนิสัยร่าเริง ขี้เล่น และเป็นมิตรพวกมันชอบการอยู่ร่วมกับครอบครัว และมนุษย์เป็นอย่างมาก สุนัขพันธุ์นี้มีความกระตือรือร้น และพลังงานสูง จึงต้องการการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่น การวิ่งเล่น การเดิน หรือการเล่นกิจกรรมกลางแจ้ง เพื่อให้พวกมันมีสุขภาพที่ดี และลดความเครียด เนื่องจาก Beagle เป็นสุนัขล่า และมีสัญชาตญาณการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยม พวกมันจึงอาจมีความอยากรู้อยากเห็น และเดินตามกลิ่นได้ง่าย บางครั้งงอพวกมันอาจจะหนีออกไปสำรวจพื้นที่อื่นๆ ดังนั้น การฝึกและการควบคุม Beagle จึงเป็นเรื่องสำคัญ เจ้าของควรฝึกให้พวกมันเรียนรู้คำสั่งพื้นฐาน และการเดินโดยใช้สายจูง สุขภาพและการดูแลของสุนัข Beagle Beagle เป็นสุนัขที่ค่อนข้างทนทานและมีอายุยืนยาว โดยเฉลี่ยพวกมันมีอายุขัยประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ปี อย่างไรก็ตาม พวกมันอาจมีปัญหาสุขภาพบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสายพันธุ์ เช่น ปัญหาน้ำหนักเกิน ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้หากไม่ได้รับการออกกำลังกายเพียงพอ Beagle ยังมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับหู เช่น การติดเชื้อที่หู เนื่องจากหูของพวกมันยาวและตกลงมา ทำให้การระบายอากาศไม่ดี จึงควรตรวจสอบและทำความสะอาดหูอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ Beagle อาจมีปัญหาทางพันธุกรรมบางอย่าง เช่น โรคสะโพกเสื่อม และปัญหาสายตา การตรวจสุขภาพประจำปี และการดูแลเรื่องโภชนาการเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการรักษาสุขภาพของ Beagle ให้แข็งแรง การฝึกฝนและการเลี้ยงดู Beagle เป็นสุนัขที่ฉลาด และมีความสามารถในการเรียนรู้สูง แต่บางครั้งพวกมันอาจดื้อรั้น เจ้าของจึงควรใช้การฝึกที่มีความเป็นระบบ และใช้รางวัลเพื่อกระตุ้นความสนใจ เนื่องจาก Beagle มีสัญชาตญาณการดมกลิ่นที่แข็งแกร่ง การฝึกเพื่อให้พวกมันสามารถเชื่อฟังคำสั่งพื้นฐาน เช่น การเดินโดยใช้สายจูง และการหยุดตามคำสั่ง จะช่วยให้สามารถควบคุมพวกมันได้ดีขึ้น ความนิยมในปัจจุบัน Beagle เป็นสุนัขที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั่วโลก เนื่องจากมีนิสัยที่น่ารัก เป็นมิตร และเข้ากับเด็กได้ดี ทำให้เป็นสุนัขในครอบครัวที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ Beagle ยังถูกใช้ในงานตรวจจับกลิ่น เช่น งานในสนามบิน และงานตรวจค้นยาเสพติด เนื่องจากมีประสาทสัมผัสที่ดีในการดมกลิ่น Beagle เป็นสุนัขขนาดเล็กที่มีประวัติยาวนาน และมีลักษณะเด่นในด้านการล่าสัตว์ และการดมกลิ่น ด้วยนิสัยที่ร่าเริง ขี้เล่น และเป็นมิตร Beagle จึงเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับครอบครัว แต่การดูแลพวกมันต้องให้ความใส่ใจในการออกกำลังกาย การฝึกฝน และการดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เหมียวอยากเล่ากันด้วยนะ